กูไม่เล่นน่ะที่เหรอกูเว้ย ก็เลยเลย
อ๋อ เอาใช่
ตรงไหนพี่
Watch out!
หอคอยตัวนึง
เดชเป็นเจ้าเข้าทรงเลย
เจ็บจัดเลย
ผมถูกว่า
เจ็บจัด โคตรเจ็บเลยเจ็บอยู่
หมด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 
นอนไฟด้วย อย่านอนรอเลย
นี่ไงอยู่โกดัง
อ๋อวิ่งใส่เลย ไม่แน่เลยวะ
ตัวไกลเนาะตัวไกลเล็งอยู่เนาะ
Marked a location.
ไหนเอ่ยวิ่งไปไหนแล้วเอ่ย มาตัวเด็กน้อย
ไม่โดนพี่คุมยาชิบหายเลยมีหก
พร้อม
เออสภา ชุบก่อนชุบก่อน เออไอ้สัตว์โหพานกูบอกเลยเลยอะ
สะพานเห็นตัวหนึ่งนะพี่
ลอง
เยี่ยสติลด้วยว่ะ เดี๋ยว
อยู่ตรงโขดหิน
ที่ของแต่ง ของแต่ง
ผมปาสโมกไปใกล้นะ
นี่พี่ ไม่
บ่ายปูแต่
เราวิ่งริมน้ำเลยพี่อ่า
ไม่มันคิดว่าเราอยู่
พี่ระเบิดไปบอกพี่ระเบิดไป
เยี่ย สะดุ้งเลยกูแม่งดักอยู่นี่ เฮ้ย
ไป
Marked a location.
ตาย
เฮ้ยติด
ก่อนเอาได้
Marked a location.
ระเบิดได้นะพี่จริงจริง
โอ้โหวิ่งจ้า
เพื่อนแป๊บ มาดีโคตรตึงโคตรอันตรายสาด เฮ้ยลุงหูพังจิ
ไม่นะไม่ทิป
Kalau rasa nak cakap dengan nasi ni.
รอบหน้า